I get it, I got it, I know it's good. It's the beat. You want it, I got it, you know you should. It's the beat. Give me a mic and a beat, and I'll be straight.
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็น happy time ของเรา
ผมนึกว่าผมเนี่ยนะฮะ อยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าฮาเลมเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
อยู่ในฮาเลมเหรอฮะแต่จริงๆไม่ใช่ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Y Happening
เป็นร้านไวน์ที่มีโต๊ะพูลให้เล่น
ครับผม
คือจริงๆเราจะถ่ายที่ไหนก็ได้
ครับผม
แต่ที่อื่นไวน์เขาไม่อร่อย
ผมชอบมากคนที่คิดว่าให้เราเนี่ยมาอยู่กันที่โต๊ะพูลแห่งนี้
ครับผม
อือหือ
เวลาแทงก็ต้องก้มนิดนึงจ้ะเพราะมัน
อ๋อ
เวลาแทงต้องก้มนิดนึงเพราะไม่งั้นมัน
อ๋อค่ะค่ะ
ข้อสำคัญครับคือเราแนะนำนะฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก่อนนะครับ
ฮะ
ทั้ง3คนนะฮะ
สามคนไม่สามคน
สามคนครับผมเริ่มต้นจากคุณ
เอมี่ค่ะ
เอมมี่นะครับ คุณเอมมี่ตอนนี้ได้รับตำแหน่งอะไรครับผม
เป็น Miss JVC และเป็น The Winner FHM Girl Next Door 2012 ค่ะ
โอ้ท่านต่อไปนะคะอยู่ทางนู้นนะคะ
ค่ะ
คุณกวางนะครับผม
ค่ะก็กวางนะคะเป็น Miss Popular Vote ค่ะแล้วก็เป็น Miss Durex ค่ะ
โอ้และคนใกล้ตัวผมนะฮะคุณพลอยนะครับ
ค่ะก็เป็นมิสแพนคลินิกค่ะ
โอ้โห
เอารายการพี่ไปเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แพนคลินิกเขาได้รางวัลเยอะเกือบที่สุดเลย
แพนคลินิก
อย่าไปมองที่เป็นตัวเงิน
อ่า
เรามองที่ยังไงเราก็เป็นเจ้าของรางวัลเหมือนกัน
อ่า
ใช
นะฮะ
่
ใช่
แต่จริงๆแล้วทั้ง3ท่านเนี่ยทำอะไรกันอยู่
หมายถึงว่าในชีวิตจริง
ยังเรียนอยู่เปล่าหรือว่าทำงานแล้วอะไร
นะ
อย่างเอมี่ก็ยังเรียนอยู่ค่ะ
อย่างเงี้ย
ปี 3 ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
โอ้เอแบก
A แบกเรียกซะให้ยากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทางแผนกอะไรนะครับ
Art Eng ค่ะ
Art Eng
เออ
อ๋อ
รู้จักไหม
Art Eng
art นี่อะไรศิลปะศิลปะ
ศิลปะ
ink นี่อะไร
หมึก
หมึก
เห็นนะ
ศิลปะมือ
ศิลปะการทำหมึก
ไม่ไม่แต่เขาชงมาขนาดนี้แล้วเขาชงมาขนาดนี้แล้ว
อันนี้รายการอะไรอะคะอันนี้
ฮะ
ฮะ
รายการอะไรอะคะ
Mouth to Mouth
เออ
แทงแทงแทงก้มอีกนิดนึงก้มไปเลยเออ
อ๋อแทงก็อีกนิดนึง ไม่จบเรื่องแทงตลอด้
โอ มันผมว่าวันนี้รายการของเรานี่ถูกต้องที่สุดนะ Mouth to Mouth แล้วก็คุยกับสาวๆ
ฮะ อ่า อะไรกวางกวางกวาง
กวาง
กวางอะค่ะกวางก็ยังเรียนเหมือนพี่เอมมี่ค่ะ
ครับผม
ปีสามเหมือนกันค่ะ
ที่ไหนฮะ
ที่มกรุงเทพค่ะ
คณะอะไรฮะ
คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
เหมือนกัน
เอกอิงค่ะอันนี้ไม่ต้องแปล
เออ
เอกอิงเหมือนกันนะฮะพอแล้วครับ
นะคะ ค่ะ
ค่ะพลอยจบแล้วค่ะเพิ่งเรียนจบ ปีเนี้ยค่ะ
อ่ะ
Apple Channel มีที่บ้างไหม Apple Channel มี
มีงานทำหรือยัง
ยังค่ะ
เอ้ยเอานามบัตรพี่ไปดิ
อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวให้นามบัตรไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอที่ออฟฟิศ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่มันใช้ตำแหน่งผู้บริหารชัดๆ มันนั่งเก้าอี้ข้างน้องเอมมี่
อ้าว
แล้วดูผมนี่ ผมต้องมานั่งยองๆนะข้างน้องพลอยเขาแบบนี้
อ่ะต้องแบ่งเก้าอี้ให้นั่งใช่ไหมคะ
อ่ะนั่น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 น้องเราเล่นกับไฟอยู่นะ
ยอมยืนยอมตบไฟไว้ยืนดีกว่า
อ่ะพี่น็อต
นะฮะแล้วต้องถามแต่ละคนก่อนว่าเราก็ยังเรียนอยู่ด้วย
ไหนๆครับผม
นะฮะแล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจที่มาประกวด FHM
เออ
เอาคนอันดับหนึ่งก่อน
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาประกวดเหมือนกันค่ะ คือเพื่อนอยากให้มาประกวด ก็เลยส่งโปรไฟล์เราเข้ามาแบบเฮ้ยเออเอาไว้
อืม อืม
เล่นๆขำๆติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แล้วก็บังเอิญติดเข้ามารอบ100คนเข้ามารอบ50คนก็จะเข้ามาพร้อมกวางตั้งแต่รอบออดิชั่นแรกเลยก่อน100 คนจะเห็นพัฒนาการของแต่ละคนมาตลอด
อืม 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 อืม
แล้วก็ติด10คน
เมื่อก่อนมีแขนไหมพัฒนาการเขาแล้วแขนค่อยๆงอกขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ใช่
เฮ้ยเห็นหน้าไม่ชัดว่ะ
เอาตบไฟกันทั้งแถบเลย
อืม
อ่าฮะ
อ่า
กวางฮะ
ค่ะก็เหมือนกันคือตอนแรกเนี่ยจะประกวดมิสทีนก็เขาเอาถึงแค่
เฮ้ยอันนี้ฮา
เออชอบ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 
อันนี้ฮานะ
พี่อย่าเพิ่งจะประกวดมิสทีนไทย
อันนี้ผมชอบเพราะมันฮา
กวางแกพูดอะไรออกมา
แลนด์ ฟังก่อนจะประกวดมิสทีนไทยแลนด์เขาก็
เออ ครับ
15-18 นะแล้วเราอ่ะ
อ๋อ
21อ่ะพอจะประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเขาเอาส่วนสูง168แล้วเราอ่ะ
เออ
ยังไม่ถึง165เลย
เออเออ
อ่ะแล้ว มิสแล้วสมมติว่านางสาวไทยอ่ะส่วนสูงหุ่นอือหือแล้วเราอ่ะเตี้ยเชียร์ก็เลยแบบว่านี่แหละดีสุดแล้วคือความมั่นใจกับความเป็นตัวของตัวเองแล้ว
ครับ อืม
อืม
ก็ความที่เราอยากจะประกวดนะอยากจะอะไรใช้ใจล้วนๆอันนี้ส่วนสูงอะไรไม่สามารถจะมาเป็นอุปสรรคเราได้อะไร
อืม
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
มันมีตั้งหลาย
ืม
ก็เลยคิดว่า
มิสอะมิสเงาะมิสลำไยอะไรก็ประกวดไปสิ
เออ
พี่คะถ้ามีเงาที่ลำไยเอา
เออ
Girl Next Door นั่นแหละดีแล้ว
อ๋อ
พลอยล่ะ
ค่ะพลอยก็เพื่อนชวนมาประกวดเหมือนกัน
อืม
แล้วทีนี้ไปไปมามาเพื่อนไปไหนเราก็ไม่รู้อยู่คนเดียว
เออ อ๋อเพื่อนเขาก็มาแบบว่าส่ง
ใช่ ก็คือเพื่อนอะอยากประกวดแล้วก็เลยให้พลอยมาเป็นเพื่อนเขาเพราะเออเออไปก็ได้ไปไหนก็ไปตามเขามาค่ะ
อ่า อ๋อ เออเฮ้ยคนนี้ท่าทาง เชื่อคนง่ายเนอะ
เจอ
<laughs> เขาให้ไปไหนก็มา
แต่หลอกไม่ได้นะคะหลอกไม่ได้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าจ้องมากดิ
ผมพูดต่อไปไม่ได้นะครับ
เหรอจริง
ผมแพ้สายตาเขา
จริงเหรอแต่ตา
ครับผม
จริงเหรอ
เขาหวานจริงนะ
จริงเหรอ
ตาหวานเป็นผู้หญิงตาหวานมาก
เหรอคะ
อืมอืม
ไอ้ไปที่สองคนไปไหนก็ไปไป
เอ้ยใจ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 
ดูดิเรามันลูกเมียน้อยไง
เอ๊ะ
เอ
ข้อสำคัญคือแต่ละคนเนี่ย
้ย
มีเสน่ห์อะไร
เออ
เออที่เราคิดว่าเอ้ยอยู่ในตัวเราเนี่ย
คิดว่าเรามีเสน่ห์ของกวางคืออะไร
เออ
เสน่ห์ของกวางเหรอคะกวางว่าเป็นเพราะว่าเป็นคนที่พูดแล้วตลกแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องมากลัวมากว่าเฮ้ยเขาจะดูว่าเราแบบว่าเออปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นยังไงเป็นออกมาเลย
อื
จะรั่วแค่ไหนก็
อืม
ม
รั่วจะดียังไงก็ดีจะดูไม่ดียังไงก็ดูไม่ดีจะ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือเสน่ห์หรือเสน่ห์หรืออะไรก็
เออ
เฮ้ย
ไม่รู้
ชอบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มือถือตลอดมันมือถือตลอด
ผมชอบคนแมนๆอย่างนี้
ผมชอบตั้งแต่ตอนแบบจากประกวดมิสทีนแล้วเออ
เฮ้ย
อืม
ทั่วถึงค่ะทั่วถึง
พี่ พี่ชอบหรือพี่อะไรพี่ตีแรงมากเลยอะ
อ่ะเอมี่อะครับ
เอมี่ก็คงจะเหมือนกวางค่ะคือเสน่ห์ของผู้หญิงคือเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอย่างแบบโอเคคุณอาจจะหน้าตาไม่สวยคุณอาจจะหุ่นไม่ดีแต่คือแบบ เราต้องมีเสน่ห์อะไรที่เป็นตัวของเราเองผู้ชายถึงมาชอ่บเราไม่ใช่เราแบบอยากจะเป็นฉันต้องเซ็กซี่ฉันต้อง
ใช
อืมอืมอืม
เปิดนมแหวกนู่นแหวกนี่อะไร
อืม
อื
เงี้ยคือแบบ
ใช่
ม
ผู้ชายเขาไม่มาชอบแบบ
เป็นไงเป็นไง
อะไรอย่างนั้นเราคือถ้าเราเป็นตัวของตัวเองมันก็มีเสน่ห์และเซ็กซี่ของมันอยู่แล้วค่ะ
ใช่
ดูเอมมี่เป็นคนตรงๆนะ
ใช่
อืม
พูดอะไรแบบว่าตรงๆนะ
อืม
ค่ะ
อืมน่ารัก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 
นี
เอาสับที่กัน
เอ้ยเอ้ยแฟนคลับเหรอ
่
เออพลอยละคะ
เอามาทางพลอยบ้าง
ค่ะก็พลอยก็เหมือนเอมมี่กับกวางค่ะก็เป็นตัวของตัวเองก็โกโก้มึนๆอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็อาจจะมีเสน่ห์ที่ตาเหมือนที่พี่ๆชอบก็ได้จริงไหม
อืม อืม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 
อื ม
เฮ้ย น้ำน้ำน้ำ
พูดแล้วมันทำไมนะคุณกวาง
ไม่ไม่ ลองสลับกันดูลองสลับกันดู
ขึ้นนิดนิดขึ้นนิด
ขึ้นนิดๆ
ลองสลับกันดูลอง
นิด
ขึ้น
สลับกันดู
เออ
นิดๆอ่ะเบื่อแล้วเปลี่ยนกัน
อืม เออ
เป็นไงบ้างคะเปลี่ยนที่กันแล้วรู้สึกไง
รู้สึกไงบ้างคะพี่
ดีไหม
รู้สึกยืนลำบาก
หอมวิ่งหอมวิ่ง
อ่าคิดว่านะครับอะไรที่ทำให้เรานั้นได้ตำแหน่งอ่ะน้องกวางก่อน
กวาง คิดว่าอะไรที่ทำให้เราได้ตำแหน่งอะคะ
ครับ
กวางคิดว่าความที่กวางมั่นใจแล้วก็กล้าพูดกล้าที่จะแสดงออกกล้าเล่นกล้าแบบว่าไม่อายว่าถ้าเราพูดมาเนี่ยจะตลกจะแป๊กหรือเปล่าก็คือเหมือนมั่นใจในตัวเองอะค่ะ
อืม อืมอืม อืม
คิดว่าด้านนี้นะคะ
งั้นแสดงว่าวันนั้นนี่คงจะโชว์ฟอร์มให้กรรมการเห็นเต็มๆเลย
ก็มีทั้งฟอร์มด้านบวกและด้านลบค่ะ <laughs> ด้านลบก็เพราะว่าตื่นเต้นค่ะด้านบวกนี่คือแบบว่ารู้สึกว่าพกความมั่นใจมาแล้วนะเตรียมตัวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอมมี่ล่ะครับ
อืม
อย่างของเอมี่นะคะเอมี่คิดว่ากรรมการคงตาถั่วค่ะพี่กวาง
เฮ้ย
เฮ้ยบ้า
ไม่น่า
ไม่คือแบบเราคือตอนแรกเราไม่ได้มั่นใจในตัวเองไงคะว่าเราจะได้อะไรเงี้ยเราคิดว่าเออน่าจะเป็นพี่พลอยแบล
อืม
หรือว่าเป็นคุณเมย์เพราะเขา
ทำไมถึงชื่ออ๋อ
พลอยแบลไงพลอยแบล
หน้าแบลไง
เขามีหลายฉายาค่ะแล้วแต่คน
อ๋อ
แต่ข้างนอกจะเรียกว่าคุณแม่
จะเรียก ใช่
อ่าอ่าอ่า
ก็แบบเออแต่ถ้าเกิดถ้าคิดจริงๆก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นตัวของตัวเอง
เยอะเยอะ
อืม
แบบไม่ต้องแบบคือตอนแรกคิดไว้จะต้องโพสท่าแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แต่พอออกไปแล้วเฮ้ยมันไม่ต้องเซ็กซี่ก็ได้อะโพสท่าเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
ไม่ต้องพยายามอะไรมากมายค่ะ
ืมอืมนั่นก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราได้ตำแหน่งมาเพราะสิ่งนี้
ใช่ใช่
พลอยนะครับ
พี่พลอยแบล
ค่ะ ก็เขาอาจจะชอบของแปลกไงก็
เออ
คือเซ็กซี่เยอะแล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบแบบ
เออเออเออ
อืม
ว่าแบบแบบ แบบน่ารักคิกุโนเนะอะไรอย่างงี้โอ้พี่ไกลมากเลยอะ
อืม ได้จนกลัว
พี่แม่หนูกลัวนะนั่นน่ะ
ใช่
เออ
เออนี่เป็นแม่เลยเนี่ย
อืม แม่เขาสั่นนะเขาสั่นสู้นะค
ใช่
ไอ้ย
ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไหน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 ลองแทงลองแทงแทง
15หลุม ซ้ายมือ
เออ
อันน่ะ
ลองดูดิลองดูดิ
อันน่ะ
ลองดูดิ
แบลพลอยแบล
พลอยแล้ว
พลอยแบล
พลอยแล้ว
ไม่ลง
ไม่ลง
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาเมื่อกี้ไหนๆก็พูดถึงฉายาแล้วอ่ะอย่างพลอยมีฉายาอะไรบ้างนะพลอยแบล
พลอยแบล
พลอยเล็ก
ฮะ
พลอยแบลพลอยเล็ก
พลอยเล็ก
คุณแม่
แม่
อื
คุณแม่ขอร้องได้ป่ะ
ม
ถ้าพี่ทีมงานเขาก็จะเรียกพลอยเล็ก อ่ะพลอยเล็กอ่ะเขาจะรู้กันเพราะว่าจะมีสองพลอยค่ะใช่
อืม สองพลอย อ่าฮะ
ก็จะเรียกพลอยใหญ่พลอยเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อีกพลอยหนึงใหญ่มากเหรอครับ
ก็ไม่ใหญ่ <laughs> ไม่ใช่อย่างงั้นก็เพราะเป็นพี่ไง
เอมี่มีไหมเอมี่มีฉายาไหม
ม
อะไรบ้าง
ีคู่อีกคนนึงค่ะ จะเป็นฉายานมแฝด
อืม นม
ฮะ
นมแฝด
คืออะไรอ่ะ
ใช่ใช่
จะฉายาคู่กับการ์ตูนค่ะการ์ตูน GND 005
อืม อืมอืม
น่ะ
คือผมจะเหมือนกันละ ก็จะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
หน้าอกเหมือนกัน
ใช่ก็คือคนจับก็จะแบบเฮ้ย
เออ คนจับเลย
ไม่ใช่คนจับ
ถ้าหลับตาอย่างนั้นวันนั้นเล่นเกมไง
หน้าอกหน้าใจแบบเพื่อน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 
เล่นเกม
อืม
เพื่อนเพื่อนๆเดากันไงคะว่า
การอะไรอย่างงี้ปิดตา
จับรูปร่างสรีระแล้วเดาว่าใครเป็นใครอะไรอย่างนี้ก็เลยได้ฉายานี้มาว่านมแฝด
ใช่ ใช่ ว่านมแฝด
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอบอกก่อนนะทีมงานทั้งหลายนะเวลามีงานแบบนี้เนี่ยมันต้องมีเราสองคนไป
ใช่
ถูกไหมมีงานประกวดแบบเนี้ยต้องมีเราสองคนไปเราพลาดมากเลยอ่ะ
อ๋อ อ่า นะ
ทั้งหลายเขาทำมาตั้งหลายปี
คือพูดตรงๆว่าเผอิญเวลาเขาจัดกันทีไรประกวดเนี่ยเขาก็เชิญมาแต่ว่าผมติดตอนนั้นติดวิปัสสนาบ้างอะไรบ้างพี่โด
เออ อ๋
โอ้ย
โอ้โห
อ
ดูดีเนาะ
มันก็พลาดไป
เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าค่ะมาคุยต่อเรื่องกวาง
วันเข้ามา เออ
น่าเชื่อไหมเชื่อไหม
เชื่อค่ะเชื่อหน้าพี่เขาให้อยู่นะคะ
ชอบวิปัสสนาไหมชอบวิปัสสนาไหม
ได้นะ
ก็เข้าบ้างบางที
นั่นไง
อ่าเห็นไหม
ทำไมอ่ะ พี่จะไปด้วยใช่ไหม
เออกวางล่ะกวาง
กวางเหรอคะกวางก็จะมีฉายาว่าเหลียวหลัง
กวางเหลียวหลัง
กวางเหลียวหลัง
ฟังเร็วหลัง
คือตอนแรกพวกเราไม่รู้ว่าอะไรคือเหลียว
ไม่ใช่พี่ฟัง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
หลัง
ไม่เข้าใจตอนแรกไม่เข้าใจเห
แล้ว
ไม่
รอ
พี่ใจเย็น
เข้าใจ
ตอนแรกไม่เข้าใจ
ไม่ไหวแล้ว
พี่ว่ากวางเหลียวหลังเป็นเพราะว่ามันชื่อนี้มันมาจากอินเทอร์เน็ตไง
นั่น
อ่าอ่า
แบบว่ารูปของเราแล้วเหมือนแบบมีแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาก็มาเม้นน้องกวางกวางเหลียวหลังปะครับกวางเหลียวหลังปะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบติด
อ๋อ
แล้วคือตอนแรกกวางเขาจะแบบอะไรเหลียวหลังอะเหลียวหลังคืออะไร
มาคนเลยได้ยิน เหลียวหลังอะไรพี่เชื่อไหม
ไม่รู้
ไปโรดโชว์ตั้งแต่ครั้งแรกยัน final เหลียวหลังหนูก็ยังไม่รู้เหลียวหลังยังไงจนหนู
อืม
เพิ่งมารู้ตอนเนี้ย
ก็ อย่างที่พี่บอกอย่างที่หนูบอกมีด้านลบแล้วก็มีด้านบวกเรื่องความมั่นใจเหลียวหลังก็คือยืนหันหลังแล้วหันหน้ามาเออเอ๊ะ
เออ เออเออ เออ
เออ
อ๋
อย่างเงี้ย final
เออชูสองนิ้วนะ
อ อ๋อ
เอาไว้อยู่ข้างหลังงี้
ได้ยิน
อ่า
แล้วก็หันหน้ามาเหลียวหลังเอ๊ะ
อ่า
หันหน้าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
วางเหลียวหลัง
อย่างนี้เลย
อ่า
final อย่างนี้เลย
อ่าฮะ อ่ะสมมุตินะสมมุติว่าครั้งหน้าเขามีประกวดนะแล้วเราสองคนได้ไปและแถมไม่เป็นกรรมการอีกด้วย
อ้าว
อ่ะอยากให้สาวๆเนี่ยโพสท่าอะไรที่คิดว่าจะดึงดูด
เท่าที่รู้จักเรา
หรือให้คะเออหรือว่าเราจะเทคะแนนให้
เท่าที่รู้จักเรานะเท่าที่รู้จักเราในช่วง
เออ
เท่าที่รู้จักพี่
เวลาสั้นๆเนี่ย
เออ
ลองดูซิว่าท่าไหนจะพิชิตใจเราเอาทีละคนดีกว่าเดี๋ยวพื้นที่มันอาจจะไม่พออ่ะ
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
กวางเหรอ
วางก่อน
วางก่อน
เอายืนตรงนี้ก็ได้ฮะตรงนี้เลยตรง
ตรงนี้เลยเลยเนาะ
อ่ายืนตรงนี้
นี้เลย
อ๋อถ้าสมมติว่าเป็น
เลย
เฮ้ย
พี่พวกพี่เป็นกรรมการใช่ไหม
ครับผม
ใช่ใช่
ก็อาจจะเป็น
เอ๊ะนี่ผมต้องยืนฝั่งตรงข้ามมาฮะ ถึงจะตัดสินได้
ไม่ต้องก็ได้
อย่างนี้ก็ได้ไงก็แบบ
อ๋อ
อย่างนี้ไง
อย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้
นี
ตาต้องอย่างนี้
ย
่
ด้วย
ใช่
ตาจิกจิกเงี้ยเหรอ
ปากอะปาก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 
เก็บ
ปากอ่ะ
อ่ะ
นี่
เอ้ย
ไม่หรอก
โอ
โอเค้แล้วของ
ตายละ คนนั้นจัดเต็มไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
เอาเบาๆนะ
แล้วถึงเอมมี่เอมมี่
สูงเกินไปหรือเปล่าขอถอดรองเท้า
ขอ
ได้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 
นี่ให้
เอาถอดรองไหนๆก็ถอดรองเท้าแล้วคะกว้างหน้าพี่น็อตเลยค่ะ
ของหนูอะคะ
ค่ะ
ครับ
หนูก็
ก็เอาไงดีอ่ะ
เอา
อย่างนี้
อ่
ไงก็ได้ครับ
แล้วกัน
โอ้โหนี่โอ้ปากเขามีเสน่ห์จริงนะ
าโอ้โห เนี่ยเป็นคนที่ปากสวยนะ
นี่ เออเออ
อื
นี
ชอบช่อบ
อะไรประมาณนี้
โอ้ย
แม่แม่จัดเต็มตรงนั้นเลยแม่
พลอยพลอยพลอยไม่ต้องพลอยไม่ต้องเพราะว่าพี่ห่วง
โอ้โห
พี่ดี
เอาเชิญเชิญเชิญพลอยเชิญพลอย
นี่พี่ดีนะนี่พี่ได้อยู่ใกล้หัวใจพี่อ่ะ
นะ
เฮ้ยไม่น้องพลอยน้อง
หนูเริ่มอยากกลับบ้านแล้วอะค่ะ
พี่รู้ว่า
ไม่น้องพลอยโพสตรงนี้เลยก็ได้
ตรงนี้ได้เหรออ่า
ก็ อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มองหน้า
เออ เอ
อะไร
เล
อเออ
ย
อ่ะสมมติว่าพี่น็อตอยู่ทางนู้นสมมติว่าพี่น็อตอยู่ทางนู้น
ที่เราอยู่หนูก็จะหันไปอย่างนี้
พี่น้องเช็ดน้ำลายนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
เลือกกำเดาอ่ะเลือกกำเดาอ่ะ
เดี๋ยวนะขอใหม่กรรมการขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห
แหม
โพสไว้โพสไว้เออเอาตรงนี้เลย
กรรมการกรรมการอะไรลูก
เอ้ยถ่ายรูปคู่กันไหม
ฮะ
ถ่ายรูปคู่กันไหมเออ
อ่า ไม่
ปรากฏเราถ่ายกันเราถ่ายกันสามคนปรากฏเราถ่ายกันสามคน
ผมว่านี่เป็นกรรมการนี่เป็นกรรมการ
เออ
นี่เป็นกรรมการ
อืมอืมอืม
โพสกรรมการเฉยๆนิ่งๆ
อ่าอ่า
ไหนพี่นอนโพสท่าเซ็กซี่หน่อยสิคะ
อ่าอ่า อ่า อ่าหนึ่งสองสาม
โอ้โหตาไม่มองกล้องเลยค่ะกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ค่ะพี่กล้องอยู่นี่
โอ้โห ตาไม่มองกล้องเลยจริงๆเลยอ่ะ
ใช่กล้องอยู่นี่
ฮะ <laughs> มีความสุขจริงๆนะ
พี่ก็
ฮะ เออโอ้เมื่อกี้เราไม่เห็นเลยว่าน้องเขาโพสท่ายังไง
เออ อ่ะ และหลังจากที่ทุกๆคนได้รับตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าที่ต่อไปที่จะต้องไปทำกันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้เราจะมีขอบคุณสื่อค่ะ
ใช
อืม่
สื่อต่างๆใช
หน้าที่แรกเลย
ค่ะ
่
ก็จริงๆวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากทั้ง3ท่าน
ครับ
นะครับที่มารายการ Mouth to Mouth ของเรา
อืม
จริงๆนะ
แล้วก็จริงๆผมเป็นแฟนคลับของ หนังสือ FHM มานานมากแล้วนะพี่โด
ครับผม
นะครับคือซื้อทุกเล่ม
อืม
นะครับผมเพราะว่าทางหลักธรรมะบอกว่าต้องให้ปลง
อืมอืม
นะฮะเราจะปลงไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องปลงกับอะไร
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นผมซื้อทุกเล่ม
อือฮึ
ต่อไปผมจะซื้อซูด้วย
อ่าฮะ
อ่าดี
นะฮะ
โอ้ได้ข่าวว่ารู้จักกับเจ้าของเขาเลยนี่ฮะใช่ไหม
ค่ะ
อะไรนะฮะ
ฮะ
เบาๆเบาๆครับผมเบาๆเบาๆ
เบาๆ เบาๆ อือฮึ
ก็ต้องขอบคุณน้องทั้ง3คนนะฮะวันนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
พี่รู้สึกตื้นตันแล้วก็
ค่ะ
พี่ถ่ายมาวันนี้นะ3เทปเหนื่อยแสนสาหัสนะครับผมพอเจอน้องเป็นเทปสุดท้ายบอกตรงๆว่าชื่นใจ
อืม ใช่
เหมือนใครมาปัสสาวะรดหัวใจพี่
โอ้โห
อืม
ให้ชุ่มชื้นขึ้นมา
รู้สึกเป็นเกียรติมาก
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
รู้สึก
เลยค่ะ
ไม่ทราบว่าพร้อมจะมาปัสสาวะรดหัวใจพี่น็อตได้ทุกวันไหมครับ
ห้องน้ำก็มีฮะพี่ ไม่เห็นต้องมาในหัวใจผมเลย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพลอยนะครับเอมมี่
ขอบคุณนะครับพลอยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะครับและน้องกวางนะครับที่มา
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ร่วม
ครับ
ค่ะ
ในรายการ Mouth to Mouth ของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FHM ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เอาละครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Mouth to Mouth ครับผม
เย้
บ๊ายบาย
I get it, I got it, I know it's good. It's the You want it, I got it, you know you should. It's the beat. Give me a mic and a beat, and I'll be straight.